ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในประเทศลาว ครับสำหรับมื้อนี้ YouTube ช่องลาวอีสานเนาะครับดำเนินรายการโดยผม บ่าวเสียงคำนะมา เป็นรายการบอกเหตุประจำวันหรือบอกเหตุเสมอเนาะครับเนาะ สำหรับการบอกเหตุประจำวันหรือบอกเหตุเสมอนะครับ บ่าวเชียงคำก็ได้เอามาจากหนังสือพิมพ์แน่เอามาจากโทรทัศน์แน่และเอามาจาก Facebook แน่เนาะครับเนาะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในแต่ละมือนะครับจากหนังสือพิมพ์จากโทรทัศน์จาก Facebook ที่ สมาชิกต่างๆที่ส่งมาให้นะครับเขาทาง Facebook หรือเบิ่งจากหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆของแต่ละมือ แล้วก็อีกจากโทรทัศน์นะครับที่เป็นถ่ายทอดออกมานะครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับเนาะ ข่าวนะครับมันเป็นข่าวจากทางโทรทัศน์จากทาง ไอ้ หนังสือพิมพ์เป็นข่าวนะครับมาจากทาง Facebook หรือเป็นเหตุการณ์นะครับ ก็อาจจะฮู้ไปแล้วนะครับเนาะหลายๆเรื่องหลายๆเล่าอยู่ในประเทศไทยเฮานะครับหรือว่าอยู่ในประเทศลาวนะครับหรืออยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะ มีความคิดกว้างไกลก็นี่ไปฟังข่าวอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สำหรับบ่าวเชียงคำก็เอาเหตุการณ์ที่มัน อยู่ใกล้ ตัวเองนะครับอยู่แบบในใกล้ๆตัวเองอยู่ในภาคอีสานอยู่ในภาคต่างๆของประเทศไทยแล้วก็อยู่ในประเทศลาว มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับ สำหรับคนที่บ่ได้อ่านหนังสือพิมพ์สำหรับคนที่บ่ได้เบิ่ง โทรทัศน์เนาะครับเนาะ หรือคนบ่ได้เบิ่งทีวีเนาะครับ หรือว่าคนบางคนก็บ่มีเวลาเบิ่งเนาะครับทำงานนะครับก็ บ่าวเชียงคำฝากนะครับฝากให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับเบิ่งในช่องอ่า YouTube ลาวอีสานเนาะครับเนาะ ครับก็บ่บ่โดนนะครับประมาณจักครึ่งชั่วโมงนะครับครับครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เก้าเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เฮามาเบิ่งยอดโควิดมื้อนี้ของประเทศไทยเฮานะครับ ยอดโควิดมื้อนี้ของประเทศไทยเฮานะครับก็ยอดอ่าติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อใหม่นะครับติดเชื้อใหม่ผมจะเว้าเป็นมือเป็นมือไปนะครับติดเชื้อมื้อนี้นะครับติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม คน ตายในมื้อนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนเนาะครับเนาะ ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตายนี่ก็ลดลงอยู่ครับ สองสาม วันก่อนเราเชียงคำบอกว่าสองร้อยกว่าตอนนี้ลดลงละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน นะครับเนาะ ครับอันนั้นเป็นโควิดสองพันสิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในประเทศไทยนะครับสำหรับประเทศลาวก็ ก็เพิ่นก็จะมีสื่อของเพิ่นนะครับรายงานอยู่แล้วครับเนาะ ครับที่นี่ก็มาเบิ่งเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์นี่บ่แม่นบ่าวเชียงคำเว้า มา เว้าการเว้าของบ่าวเชียงคำสิบ่เว้ารายละเอียดมากนะครับเนาะเพราะมันเป็นเหตุการณ์นะครับก็คือข่าวเพิ่นข่าวเพิ่นสิเว้ารายละเอียดอย่างเจาะลึกลงไป อย่างมากเลยครับแต่ว่าเหตุการณ์ของบ่าวเชียงคำสิเว้าแบบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันคร่าวๆนะครับเนาะ ครับ ครับเหตุการณ์แรกนะครับไปที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปจังหวัดนนทบุรีนะครับครับ ครับนนทบุรีเนี่ยนะครับไอ เป็นเหตุการณ์ที่ฉีดวัคซีน นะครับฉีดวัคซีน แล้วเสียชีวิตนะครับเนาะ อ้าว ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตนะครับ ครับมาเบิ่งในกรณีคือคือนางสาวกมล นางสาวกัสกมล นะครับเป็น นะครับอายุเพิ่นยี่สิบแปดปีนะครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเพิ่นไปฉีดวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับแอสตราเซเนกานะครับ ที่อยู่โรงพยาบาล พระนั่งเกล้านะครับ เพิ่นไปไปไปฉีดนะครับไปฉีดอ่าแอสตราเซเนกามานะครับ สุดท้ายมาก็ไม่เกิดอาการบ่ดีนะครับเกิดอาการบ่ดีเกิดกับตัวเอง ก็เลยเอาตัวเองไปรักษาอยู่โรงพยาบาล รามาธิบดีกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ ไปรักษาพอรักษาแล้วก็ บ่โดนครับสุดท้ายก็เสียชีวิต ลง ที่โรงพยาบาลรามานะครับ ที่นี่หมอเขาก็บอกว่าบอกว่านางสาวกัสมนเนี่ย เสียชีวิตจากสมองตาย เราซื้อบ้านเฮาว่าสมองบ่ทำงานเนาะครับสมองตาย นะครับ ที่นี่เมื่อ เสียชีวิตลงแล้วทางครอบครัวหรือทางสามีของผู้ตายนี่ก็เลย อยากให้ ทางแพทย์นี่ซอยพิสูจน์อีกแน่ว่าตายเพราะอิหยัง นะครับตายเพราะอิหยังถ้าตายด้วยโรคประจำตัวของนางสาวกัสมนนี่ ก็สิบ่เสียใจหรอกแต่ว่าถ้าตายด้วยวัคซีนนี่ ก็จะขอให้ทาง อ่า หน่วยรับผิดชอบนะครับเขามารับผิดชอบให้แน่นะครับเพราะฉะนั้นการตายของนางสาวกัสมนนะครับอายุยี่สิบแปดปีที่จังหวัดนนทบุรีนั่น ที่ว่าสมองตายหลังจากที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปแล้วนะครับเนาะ แล้วสมองหมอให้ความเห็นว่าสมองตาย นะครับ ก็ตายด้วยวัคซีนจริงบ่หรือว่าตายเพราะโรคประจำตัวเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ฉีดวัคซีนเราตายแล้วครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นผู้หญิงวัยอายุยี่สิบแปดปีกำลังเป็นหนุ่มนะครับกำลังเป็นหนุ่ม กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับเนาะ ก็ สมองตายนี่ถ้าสมองตายนะตามความคิดของผมนะความคิดของบ่าวเชียงคำนะครับ สมองตายอันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับเด้อบ่ได้ว่าสมองตายนี่ก็คือตามที่ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะสมองถูกกระทบกระเทือนเนาะครับเนาะ เช่นว่าถูกยิงใส่สมองเนี่ย ถูกตีแล้วก็คือสมองตายนะครับ แต่ว่าอยู่บ่อยู่ที่ตายไปเลยนี่สมองนี่โอ้ยผมว่ามันสิตายยากอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ยกเว้นมีไวรัสเข้าไปในสมองมีเชื้อราขึ้นสมองก็สิเนาะครับ ครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เอ่อตายด้วยการฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกานะครับแต่ว่าหมอยังบ่ทัน ให้ความเห็นออกมานะครับนะหมอเพิ่นให้ความเห็นออกมาแต่ว่าตายย้อน สมองตายนะครับเนาะ แต่ว่าผลพิสูจน์จะเป็นยังไงก็รอหมออีกทีนึงนะครับ ครับรอหมออีกทีนึงนะครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเนาะ ครับก็ มันก็ก็คือว่าเนาะครับความตาย มันแขนข้อถูกบาดยางคือว่านะครับบ่ว่าเฮาจะตายช่วงไหน นะครับครับต่อไปอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ บ่น่าจะเอามาลงเนาะครับ นะครับบ่น่าจะเอามาแชร์บ่น่าจะเอามาลงเนาะครับเนาะ ก็ฮู้อยู่นะครับว่าเกิดขึ้นนะ ได้ฉีดวัคซีนนะครับ นะครับ นะครับก็ แต่เหตุการณ์ที่จังหวัดเลยนะครับ นะครับ ครับก็เหตุการณ์ที่จังหวัดเลยนะที่นะครับที่ที่เขาเอามาแชร์กันทาง ทางโลกออนไลน์หรือทางอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือ นายทหารนะครับนายทหาร อายศ สิบเอกนะครับ ก็เจ้าตัวได้โพสต์บัตรคิวฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาล ในจังหวัดเลยนะครับ วัคซีนนั่นคือวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ที่พอโพสต์ลงแล้วนะครับพวกโลกโซเชียลต่างๆ ก็เลยมีคำบรรยายว่าทหารเนี่ยเป็นด้านหน้าบ่ ที่ต้องรับวัคซีนก่อนนะครับเนาะ ครับเพราะฉะนั้นก็ เพราะว่าการโพสต์การฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ประชาชนนี่ เพราะช่วงนี้บ่น่าบ่น่าโพสต์นะผมบอกเลยว่าบ่น่าโพสต์นะครับ เพราะว่าประชาชนกำลังจ้อง นะครับ คนกำลังจ้องจ้องหยังครับ จ้องว่าจะได้ฉีดวัคซีนยามใด นะครับ สิ่งต่างๆที่โพสต์ออกมานะครับบ่ว่าหน่วยงานราชการนะครับถ้าโพสต์ออกมาแล้วถ้าเป็นดีก็ดีไปนะครับถ้าบ่ดีก็มีคนมาติตินมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับครับที่จังหวัดเลยนะครับก็มีไอ้ นายทหารคนหนึ่งนั้นอยู่ในค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยนะครับได้โพสต์บิลนะครับได้โพสต์บิลว่าตัวเองเนี่ยได้ฉีดน่าจะได้ ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งแล้วจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยนะครับ ครับ ไอ้ตัวนี้ผมว่าบ่บ่ ก็คือผมที่เว้าเว้าแล้วเนาะครับเนาะว่าบ่น่าโพสต์ ถึงจะเป็นทหารเป็นหยังก็บ่น่าโพสต์ขึ้นมาเนาะครับเนาะ บ่น่าโพสต์ขึ้นมาเพราะถ้าโพสต์ก็ลงโซเชียลแล้วครับ ก็นะครับ มันก็มีผลกระทบหลายอย่างเนาะครับมีผลกระทบหลายอย่างบ่ประชาชนอาจจะบ่พอใจบางคนเขาอาจจะบ่พอใจเพราะว่าบ่พอใจจังซี่ บ่พอใจที่ว่าทหารนั่นเป็นแนวหน้าบ่เป็นด้านหน้าบ่ทหารอยู่ในค่ายซื่อๆคือจะทำไมต้องไปฉีดวัคซีนนะครับเนาะ แล้วประชาชนหาเช้ากินค่ำติดต่อไปค้าขายทำมาค้าขายติดต่อกับผู้นั้นผู้นี้มีโอกาสเสี่ยงสูง คือบ่ให้ประชาชนฉีดก่อนนะครับ เพราะประชาชนที่เขาไปฉีดแล้วก็บ่มีผู้ใดโพสต์ออกมาเนาะครับแต่ทหารนี่ทำไมต้องโพสต์ออกมานะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นการ การนี้อย่างนะครับ การนั้นก็คิดเอาเองนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยนะครับที่ ทหารยศสิบเอกนะครับ ถ้าถ้ายศสิบเอกนะครับ ก็บ่แม่นนายทหารเนาะครับถ้านายทหารเนี่ยก็ตั้งแต่ ร้อยตรีขึ้นไปนะครับ ที่ผู้โพสต์ว่านายทหารยศสิบเอกนะครับสิบเอกก็เป็นทหารชั้นประทวนธรรมดาเนาะครับเนาะ เป็นทหารธรรมดานะครับ กับก็บ่น่าโพสต์เนาะครับเนาะอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็คิดเอาเองนะครับ ครับที่นี่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดในคลัสเตอร์ในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ นะครับ ติดโควิดนะครับแถมยังตายอีกในเรือนจำอีกนะครับหนึ่งศพเลยครับ ครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ ติดโควิดหนักนะครับในช่วงนี้ครับ กับเมื่อวันที่แปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นในวันนั้นคือสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะครับ เพิ่งมือเดียวนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่นี่ก็ ผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในในสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับติดเชื้ออย่างนั้น ครับ แล้วก็มีการเสียชีวิตอยู่นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดตายเสียชีวิตในมื้อนั้นสองรายนะครับ เสียชีวิตสองราย ก็เป็นการเสียชีวิตที่ถ้าระดับจังหวัดมันติดเชื้อมากขนาดนี้มันก็บ่ไหวแล้วเนาะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่บ่ไหวแล้วนะครับ ก็แถมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของ ผู้ที่ รับผิดชอบในด้านนี้ติดเชื้อคือกันมันก็เป็นไปได้นะครับเนาะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าแพทย์หรือว่าหมอหรือหยังก็ที่โรงพยาบาลนะครับมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงนี่สูงมากๆเลย เพราะเหตุผลที่ว่า เพิ่น คลุกคลีอยู่กับ ผู้ป่วยตลอด นะครับตลอด ที่นี่ไปเบิ่งเรือนจำของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรือนจำของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ติดเพราะอิหยังนะครับ เมื่อวันที่แปดเดือนสิงหาคมเรือนจำของจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อเดียวครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดราย มื้อเดียวนะครับในเรือนจำ เกิดเกิดหยังขึ้นในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายมื้อเดียวนะครับ แล้วแถมมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนอีกต่างหาก นะอันนั้นเรือนจำของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็แสดงว่าเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นนะครับ เป็นโซนที่ว่าต้องรับผิดชอบหนักนะครับเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ ขนาดในเรือนจำเรือนจำนี่ มีนักโทษเข้าออกหลายมานะครับการที่ติดเชื้อได้ก็ต้องมีคน เข้าคนออกคนสัญจรไปมาเนาะครับที่เรือนจำมันเป็นสถานที่ปิดมันเป็นสถานที่กักกันห้ามเดินห้ามเข้าห้ามออก นะครับแต่ว่าของร้อยเอ็ดนี่ มือหนึ่งเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนี่มันมันหนักไปแล้วครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดนะครับนะอันนั้นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับก็ไปที่ที่นี่ไปเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านของเฮาเนาะครับไปเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านของเฮาเนาะครับ ครับก็คือคือประเทศลาวเนาะครับเนาะ ครับที่นี่นะครับไปเบิ่งที่ หน้าประเทศลาวนะครับช่วงนี้ก็มื้อวันที่ วันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ໃນ ຂະນະນີ້ ກໍ ຖືວ່າເປັນ ເວລາ
ก็มีเครื่องบินลำเลียงวัคซีนจากประเทศจีนนะครับมาให้ประเทศลาว
ເອີ ຊາວເອັດ ໂມງຊາວ ນາທີ ເນາະ
ยี่ห้อซีโนฟาร์มนะครับวัคซีนซีโนฟาร์ม
ຍົນ ລຳລຽງ ວັກຊີນ ປ້ອງກັນໂຄວິດ ສິບເກົ້າ
ของจีนนะครับเอามาให้ประเทศลาว
ໜຶ່ງ ລ້ານໂດສ ກໍໄດ້ ມາຮອດ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວ
ก็ ลำเลียงวัคซีนมาถึงสนามบินเมื่อวันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้า
ເຊິ່ງ ຄັ້ງນີ້ກໍ ຖືວ່າເປັນ ຄັ້ງ ທີ່ຫ້າ ເນາະ ທີ່ ລັດຖະບານຈີນໄດ້
ร้อยหกสิบสี่นะครับ ประเทศลาวช่วงได้วัคซีนในช่วงที่ประเทศจีนเอามาให้นะครับใน
ຊ່ອຍ ໃຫ້ການ ຊ່ວຍເຫຼືອ ລັດຖະບານ ລາວ ນັບ ຕັ້ງແຕ່ ຕົ້ນ ເດືອນ ກຸມພາ ປີ ສອງພັນສິບເອັດ ເປັນຕົ້ນ ມາເນາະ
ในตอนนี้นะครับหนึ่งล้าน
ເຈົ້າໜ້າທີ່ທາງຝ່າຍລາວ ເພິ່ນໄດ້
โดสนะครับหนึ่งล้านโดสโอ้
ເອີ ໃຫ້ສັນຍານ
มันก็
ວັກຊີນ ທີ່ນຳອອກ ມາຈາກ
ก็ดีนะครับ ตอนนี้จีนกับลาวเนี่ยซอยกันที่ดีนะครับเนาะ
ຍົນລຳດັ່ງ ກ່າວເນາະ
ลาวก็ได้ทุกประเทศนะครับที่ อ่ามีเพิ่นเอามาซอย ชาวลาวนะครับ หลายๆประเทศนะครับ ครับ
ແພັກເກັດທຳອິດເນາະທີ່
ที่นี่ก็
ຖືກ ລຳລຽງອອກມາຈາກ
ไปที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับไปที่เมืองอีกเมืองหนึ่ง
ຍົນທີ່ ບັນທຸກ ເອີ ວັກຊີນ ໜຶ່ງລ້ານໂດສເນາະ ໄດ້ອອກມາ ໃຫ້
นั่นคือเมืองต้นเผิ่งที่บ่าวเชียงคำได้
ເຮົາ ເຫັນແລ້ວ
ได้เสนอข่าวไปแล้วนะครับ สองสามมื้อที่ผ่านมาว่าแรงงานพม่าเป็นต่อต้านนายจ้างนะครับต่อจ้างนายจ้างนะครับ กับแรงงานพม่านะครับที่เมืองต้นเผิ่งแขวงบ่อแก้วประเทศลาวนะครับ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับได้ไปต่อต้านได้ ร่วมตัวกันประท้วงนายจ้างเกี่ยวกับนายจ้างเฮ็ดบ่ดีนะครับ เป็นต้นว่าเอาไปตรวจวัคซีนก็เก็บเงินคนละเก็บค่าหัวคนละสองร้อยนะครับ คนละสองร้อยบาทนะครับ หรือว่าถูกกักตัวแล้วไปรับประทานอาหารอยู่ในโรงอาหารหรือไปก็ก็เก็บค่าอาหารนะครับ ก็กักตัวสิบสี่มื้อก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าแรงงานพม่านะถูกกักตัวเป็นหลายเดือนนะครับ เมื่อกักตัวหลายเดือนแล้วก็เกิดขาดแคลนทางเงินทองนะครับ เงินก็บ่มีนะครับ อาหารก็สิบ่ได้กินนะครับ งานก็บ่ได้ทำ สุดท้ายแรงงานพม่าก็ได้ร่วมตัวกันต่อต้านนายจ้างอยู่ที่เมืองต้นเผิ่งแขวงบ่อแก้วประเทศลาวนะครับ การร่วมตัวของแรงงานพม่านะครับ ก็มีการคนหนุ่มมีการถือไม้ถือจอบถืออิฐนะครับ เดินขบวนกันไปตามถนนเพื่อไปต่อรองกับนายจ้าง สุดท้ายตำรวจทหารของจีนและของประเทศลาวนะครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับได้แต่ยืนเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเอียงเพราะว่ามันหลายนะครับ เป็นพันๆครับ เป็นพันคนนะครับ เพราะมันหลายมันหลายเลยมันหลายตำรวจตำรวจก็อยู่ในคาสิโนของเมืองต้นเผิ่งนี่ก็ก็อย่างมากก็แค่ร้อยแค่ร้อยครับ ทีนี้คนร้อยก็ถึงจะมีปืนก็จริงนะครับ ที่ว่าเขาเป็นพันๆเป็นพันคนนะครับมีปืนก็จริง แต่ว่าก็เอาบ่อยู่แล้วครับ คนเป็นพันนะครับ แต่ถ้ามีอาวุธบ่มีก็จริง แต่ว่ามีไม้มีเหล็กมีหยังถือไปถือก้อนอิฐก้อนปูนไปนำนี่มันก็หนักพอสมควรนะครับ สุดท้ายนายจ้างก็เลยปล่อยให้แรงงานพม่านี่กลับบ้านกลับประเทศของตนเองไปนะครับ โดยบ่มีการปะทะกับตำรวจกับเจ้าหน้าที่จังใดนะครับเนาะอันนั้นคือแรงงานพม่าที่เมืองต้นเผิ่งแขวงบ่อแก้ว ประเทศลาวนะครับ ก็ดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์หนึ่งครับ ก็อยู่ในประเทศลาวครับ ครับ ครับอันนี้ซิ่งมากนะครับเนาะขับรถรถหรูด้วยนะครับรถหรูนะครับ ก็ก็มีชาวลาวนะครับ ชาวลาวสี่คนนะครับได้ขับรถสปอร์ตหรูนะครับ จากเมืองวังเวียงถึงถนนเวียงจันทน์นะครับ เป็นถนนสายระหว่างวังเวียงกับเวียงจันทน์ถนนสายวังเวียงเวียงจันทน์นี่เป็นถนนที่ดีนะครับเนาะทีนี้ก็มีชาวลาวสี่คนนะครับขับรถมาอย่างด้วยความเร็วสูงนะครับพอมาถึงทางโค้งตรงนึงนะครับ ปรากฏว่ารถเสียหลักนะครับฉลับไปส้นกับไอ้อ่าไอ้เขาเรียกว่าไอ้ ตรงที่อยู่ริมทางเขาเรียกว่าที่เป็นเหล็กกั้นขอบทางนะครับเป็นเหล็กกั้นขอบทางผู้ที่ท้ายรถตีลังกานะครับตีลังกาข้ามไปนะครับทำให้รถเสีย เสียหลักนะครับคิดเลยว่า ส้น เหล็กกั้นข้างทางแล้วรถตีลังกาไปกลับ ไป หัวเสียบอยู่ข้างหนึ่งครับ ครับก็ทำให้มีการเสียชีวิตผู้หนึ่งนะครับ และอีกสามคนบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้นำส่งไอ้โรงหมอไปแล้วหรือโรงพยาบาลไปแล้ว อันนี้เป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์นะครับเนาะฝากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือผู้เบิ่งอยู่หม่องนี้ครับ เบิ่งแล้วคิดเอาเองเด้อครับเด้อ นะครับ ขับรถเร็วๆนะครับเนาะอันนี้เกิดขึ้นที่อยู่ถนนสายวังเวียง แล้วก็เวียงจันทน์นะครับของประเทศลาวนะครับ ครับ แหกโค้งภาษาไทยก็ว่าแหกโค้งนะครับแหกโค้ง สุดท้ายก็เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บ สามนะครับ ครับทีนี้มาดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งของเมืองลาวนะครับเหตุการณ์จาก Facebook นะครับที่ อ่า อ่าสมาชิกเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ เพิ่นก็บ่บอกว่าอยู่เมืองไหนเชื่อมอยู่ดีๆนะครับปรากฏว่าไฟไหม้รถนะครับ นะครับ ครับมีร้านร้านเชื่อมร้านหนึ่งอยู่ในประเทศลาวแล้วครับแขวงใดเพิ่นก็บ่ได้บอกนะครับเนาะ ที่นี่สร้างอ่าสร้างเชื่อมรถอยู่ดีนะครับเชื่อม รถอยู่เชื่อมไปเชื่อมมาเชื่อมไปเชื่อมมาจนสุดท้ายนะครับ ไฟกระเด็นเข้าไปทางในเบาะรถนะครับข้างใน ก็เกิดการลุกไหม้แต่ว่าทางเชื่อมก็บ่ฮู้โตนะครับบ่ฮู้โตก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับเชื่อมไฟก็ลุกไหม้อยู่ทางในรถ ลุกไหม้อยู่ข้างหลังแต่ไอ้ช่างเชื่อมก็เชื่อมไปนะครับสุดท้ายเพื่อนที่เป็นช่างด้วยกันย่างไปย่างมาก็มาเห็นพอดีครับก็เลยไปว่ากินว่าไฟไหม้ในรถนะครับเพราะไฟไหม้ในรถก็ ก็เลยช่างเชื่อมก็เลยว่างเลยไปเอาถังดับเพลิงมาครับไปเอาถังดับเพลิงที่เพราะว่า ไอ้ ร้านเชื่อมเขาจะมีถังดับเพลิงเนาะครับเนาะ ไปถังดับเพลิงนะครับ จะมาดับไฟพอ เปิดประตูออกเท่านั้นครับไฟก็ปะทุออกมาเนาะครับนะเปิดประตูออกมา ก็เกิดการดับไฟครับสุดท้ายก็ดับได้นะครับดับได้จังนะครับ อันนี้คือเชื่อมเรา ก็เรียกว่าบ่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับมีหน้าที่ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดงานอย่างเดียว ก็ทำให้ไฟไหม้ยังบ่รู้เรื่องนะครับให้คนอื่นมา อ่าบอกว่าไฟไหม้รถเราถึงจะรู้เรื่องอันนี้ก็ฝาก นะครับฝากการลักษณะ ของการเหตุการณ์เหตุงานเนาะครับเนาะ ก็ใส่ใจโพดเนาะครับก็ก็ดีอยู่เนาะครับเนาะ ดีบทใจใจโพดแต่ว่ามันเกิดความเสียหายนะครับ ครับก็ครับอันนั่นก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ของเหตุการณ์มื้อนี้นะครับ ที่บ่าวเชียงคำได้เอามาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหรือมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆแล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ บ่ได้เอามาเสแสร้งบ่ได้เอามาแต่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในแต่ละมื้อนะครับเนาะ ที่ก็ที่บ่าวเชียงคำหามาจาก Facebook หามาจากหนังสือพิมพ์หรือหามาจากโทรทัศน์นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็บ่าวเชียงคำก็ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ